ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดหลังจากมื้อคืนนี่กระแสแฮงครับพี่น้องนะครับแล้วก็เล่นเป็นช่วงเวลาบ่ได้เล่นเวอ่าบ่ได้เล่นพร้อมกันครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าคืนนี้ล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของผู้จัดเนี่ยปรับแผนใหม่แล้วก็ปรับเวลาใหม่ครับพี่น้องนะครับ เพิ่นโพสต์ด่วนๆแจ้ง FC แบบซี่นะครับ บอกว่าเนื่องจากคืนนี้เวลาการแสดงเยอะ และ FC เรียกร้องสคริปต์การแสดงคืนนี้เล่นคนละเวที เล่นตามเวลาที่ระบุเลย ไม่มีเล่นสลับกันนะครับปาดการแสดงของแต่ละวงรันยาวๆ จบงานเลิกปาดพี่น้องนะครับ ก็คือว่าอ่าเล่นเนี่ยพร้อมกันเลยพี่น้องนะครับ แล้วก็บ่มีการสลับพักเบรกนะครับ เอารันยาวๆเนี่ยพร้อมกันสองเวทีเลยซั่นพี่น้องนะครับ ผู้จัดก็บอกอีกว่าตลาดรวยทรัพย์โตเกียวมิวสิกเวทีที่หนึ่งเริ่มการแสดงหนึ่งทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับ อันนี้ชัดเจนครับพี่น้องแล้วก็วงหมอลำใจเกินร้อยเวทีที่สองนะเริ่มแสดงสองทุ่มถึงตีสามคนละเวทีครับพี่น้องนะครับปาดลั่นกันยาวๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็คือว่าแสดงพร้อมกันเลยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็แต่ว่าเอฟอ่าโตเกียวมิวสิกเนี่ยจะขึ้นแสดงก่อน สามสิบ นาทีนะครับ ก็คือขึ้นแสดงเวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ส่วนหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยเริ่มสองทุ่มเป็นต้นไปครับพี่น้องนะครับ เอาง่ายๆคือลำโพงเนี่ยสนานปันพื้นกับพี่น้องนะครับ อยู่ใกล้กันนะโอ้ยฟังเอาเด้อพี่น้องนะครับ ว่าไผเป็นไผครับทุกท่านนะครับ หลังจากเมื่อคืนเนี่ย FC เนี่ยถือเก้าอี้ย้ายไปหมองนั่นย้ายไปเวทีนี่นะครับพี่น้องนะครับม่วนกุ๊บแต่ว่าคืนเนี่ยแสดงพร้อมกันเลยทุกท่านนะครับ เพราะว่าอย่างตีเพราะว่าคนมันเยอะครับพี่น้องนะครับแล้วก็ย้ายฟังเนี่ยมันยากนะครับ เอาง่ายๆว่าอ่าผู้ใดยืนอยู่ฝั่งใดก็เบิ่งฝั่งนั้นเลยพี่น้องนะครับใส่กันยาวบึ้มบั่มบึ้มบั่มใส่กันเลยนะครับ โอ้ยอันนี้ก็เป็นมิติใหม่หลังจากที่ FC เรียกร้องมานะครับ อยากให้เล่นพร้อมกันนะครับบ่ต้องรอแบบประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ผู้จัดเพิ่นก็เลยจัดให้เลยนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้ยม่วนๆถูกต้องนะครับ บางท่านก็บอกว่าจ้องแบบซี่ละมันจังม่วนนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าโอ้ยลำโพงฟาดกันตึมต่ำตึมต่ำคักคักคักนะอีกคนนึงก็บอกว่าถึกใจ บางคนก็บอกว่ารอเลยค่ะนะครับ เคหะบางพีครับพี่น้องนะครับผู้ใดอยู่ใกล้แถวบางพีก็ทุ่มครึ่งครับไปเบิ่งได้เลยครับพี่ทุกท่านนะครับ FC อีกคนนึงก็บอกว่าป๊าดคือคักแท้ บางคนก็บอกว่าถูกใจมาก อีกคนนึงก็บอกว่าจัดไป บางคนก็บอกว่าเอ้า แล้วข่อยสิขยับจังใดนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่ารักทั้งสองวงจะดูยังไงนะครับ บางท่านก็บอกแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ เอ้าอยู่ที่วิธีการเบิ่งการชมของแต่ละคนเด้อกับพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าโอ้ยมันต้องแบบซี่ละนะครับ บางคนก็บอกว่าต้องลองดูป๊าดกับแม่นครับพี่น้องก็ต้องลองนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแยกกันแล้วมื้อนี้เนี่ยลองเล่นพร้อมกันนะเบิ่งสิเป็นแบบใดนะครับ แล้วก็มืออื่นอีกครับพี่น้อง มือฮื้ออีกนะครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องนะครับ ปรับไปเรื่อยๆนะครับ ให้ทุกคนได้ดูพร้อมกันหรือว่ายังไง อันนี้ก็ผู้จัดเพิ่นก็แจ้งข่าวมาด่วนๆแบบสี่บอกพี่บอกน้องคือเก่านะครับ ทุกท่านนะครับ อี พี ที่เจ็ดสิบนะครับโตเกียวมิวสิกเพิ่นก็บอกไว้ซี่ก็เข้ากลุ่มปิดได้คือเก่านะครับหนุ่มบอกในข่าวสารด่วนมาฝากพี่ฝากน้อง ทุกท่านนี้ก็เห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากด่วนๆครับ คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ